ไทยเป็นชาติที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนาน และมีอารยธรรมที่สืบทอดมาแต่โบราณ ได้รับอิทธิพลมาจากคติความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ในประเทศอินเดีย ซึ่งเชื่อว่าพระมหากษัตริย์เปรียบเสมือนพระนารายณ์อวตารลงมาสู่โลกมนุษย์ มีพญาครุฑเป็นพาหนะ และวานรเป็นบริวาร จึงปรากฏรูปพญาครุฑในสัญลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ไทยอยู่เสมอ ดังปรากฏตราแผ่นดินของไทยคือตราพระราชลัญจกรพระครุฑพ่าห์ ดังเช่นที่ปรากฏในการพระราชพิธีสำคัญ พระมหากษัตริย์จะทรงใช้ธงชัยราชกระบี่ยุทธและธงชัยพระครุฑพ่าห์นำเสด็จในกองทัพอยู่เสมอ ซึ่งคำว่ากระบี่มาจากภาษาบาลีว่ากปิที่แปลว่าวานร ส่วนคำว่าผ้ามาจากภาษาบาลีว่าพาหนะนั่นเอง ราชกระบี่ยุทธและพระครุฑพ่าห์นั้น หมายถึงแผ่นโลหะรูปวานรทรงเครื่องและรูปครุฑ ซึ่งทั้งสองเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในธงชัยสมัยโบราณ สำหรับพระมหากษัตริย์เสด็จพระราชดำเนินทัพ และอัญเชิญไปในพระราชพิธีต่างๆ ธงชัยราชกระบี่ยุทธและธงชัยพระครุฑพ่าห์มีขึ้นครั้งแรกในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ซึ่งมีสองชุด ลักษณะเป็นธงสามชาย ขนาดเล็กหนึ่งคู่ และขนาดใหญ่หนึ่งคู่ ที่คันธงมีโลหะปิดทองเป็นรูปกระบี่ และรูปครุฑยุดนาคเป็นเครื่องประกอบอยู่ด้วยเช่นกัน จึงเรียกว่าธงชัยราชกระบี่ยุทธพระครุฑพ่าใหญ่ และธงชัยราชกระบี่ยุทธพระครุฑพ่าน้อย ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อคราวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงสมโภชพระปฐมเจดีย์และพระราชมณเฑียร ณ พระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐม เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม มีราษฎรขุดได้แผ่นสำริดรูปกระบี่หนึ่งรูป และครุฑหนึ่งรูป เจ้าพระยาศรีวิชัยชนินชมสุนทราชุน เมื่อยังเป็นพระยาสุนทรบุรี สมุหเทศาภิบาลมณฑลนครชัยศรี ได้นำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเพิ่มขึ้น จากธงชัยราชกระบี่ยุทธพระครุฑพ่าใหญ่ที่มีมาแต่เดิม โดยธงชัยราชกระบี่ยุทธมีรูปวานรทรงเครื่องปักไหมสีขาวบนผืนผ้าสีแดง ส่วนธงชัยพระครุฑพ่ามีรูปครุฑปักไหมสีแดงบนผืนผ้าสีเหลืองขนาด สามสิบ เซนติเมตรเท่ากัน คันธงทำจากไม้ชัยพฤกษ์ ยอดหอกคร่ำทอง กาบธงผูกหางนกยูง สอดลงในแผ่นสำริดโบราณ โดยตลอดรัชกาลทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญธงนำเสด็จในกระบวนราบราชองครักษ์ ทหารบกเชิญธงราชกระบี่ยุทธทางขวา ราชองครักษ์ทหารเรือเชิญธงพระครุฑพ่าน้อยทางซ้าย ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว กระทรวงวังได้กราบบังคมทูลถึงระเบียบการเชิญธงในสมัยโบราณ ตามที่ปรากฏอยู่ในโคลงพระราชพิธีทวาทศมาสมาใช้ในระเบียบการเชิญธง จึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปรับเปลี่ยน โดยเชิญธงพระราชกระบี่ยุทธอยู่ทางซ้าย และธงพระครุฑพ่าอยู่ทางขวา ตามโบราณราชประเพณี กระทรวงวังจึงถือเป็นหลักปฏิบัติสืบมา และเรียกว่าธงชัยราชกระบี่ยุทธและธงชัยพระครุฑพ่าสืบต่อมาจนปัจจุบัน